ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยนะครับผมครับมีท่านเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาเดียวกันนี้นะครับผมครับอย่าลืมนะครับคนที่เข้ามาชมในช่องของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจนะครับผมแอดจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับเลขของเรามีเข้ามีหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับส่วน สถิติวันที่ผ่านมาของแอดก็จับหลุดไปก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมเลขของเราก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับมาดูครับมีเลขอะไรบ้างครับผม แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ เข้าหลุดครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผม แอดจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ แอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับ คาดว่าจะมานะครับชุดสองตัวนะครับ ชุดสามตัว ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้หากใครไม่ชอบชุดที่อาจารย์ให้ครับสามตัวสองตัวชุดเด่นชุดรองก็จับในตารางครับ กับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยของวันจันทร์ที่สิบเก้าครับเดือนสิบปีหกสามครับช่องทางติดต่อครับดูกันตรงนี้ครับผมครับสำหรับวันนี้ ขาดตกบกพร่องอะไรแอดก็ขออภัยมาณที่นี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ